สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาลงแรงค์หนึ่งสี่นะครับผมโอเคจะตึงแค่ไหนไปชมในเกมเลยครับผม let's go และเมืองนี้ เหมือนเดิมไม่มีคนเหมือนเดิม แล้วได้ปืนโทก๊อตมาสวย สวยเลย พาราฟาวพาราเฟล เมืองนี้ผมลงคนเดียวเหรอ ปืนสลิงว่ะ และด้านหน้ามีตัวยิงนะ ขอฟาร์มก่อนละกันนะครับผม ผมก็ขอว่า มีตัว และตัวสีขาวซะด้วย ไอหมอนี่ สองตัวเลย แล้วผมได้เกราะสามละ ยังไง อยู่บ้านด้านหน้านะ อยู่บนเหรอ เรียบร้อยตาย โซเนียก็ช่วยคุณไม่ได้ เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง แล้วยังมีอีก เฮ้ย ไม่ล็อกเป้าวะ โอ้ ไหน ไหนวะ โอ้โหยิงยากว่ะ มันไม่ล็อกเป้าให้อ่ะ เดี๋ยวยิงโคตรยาก เมืองนี้คนลงโคตรน้อยอ่ะ ผมได้หนึ่งคิวเอง ขออีกขออีกขออีกขอคนอีกขอคนอีก สวยดีครับได้เกาะสี่เกาะสี่หมวดสาม แล้ววิ่งมาไกลจัด แล้วมีศพอยู่สองศพ แสดงว่าแถวนี้อ่าเจอคน เจอคนหนึ่งคน อยู่ที่อะไรนะ อุ้ยสองเหรอ สองตัว อุ้ย สี่ ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ โอ้โหในวงโคตรเต็ม โคตรเต็มโคตรเยอะ เรียบร้อยโดน ไม่รอดตัวนี้ไม่รอด เรียบร้อยครับผม มีอีกนะ ไหนไปไหนละ มีอยู่ตัวเดียว ไม่มา ดูเหมือนไม่มาหาผมนะ ไม่มาว่ะ ขออ้อมไปละกัน แล้ววงฟ้าศพเกลื่อน ศพโคตรเยอะ มันจะอยู่ที่ airdrop หรือเปล่า ใช่ปะ ไม่ใช่ ไหนวะ มันจะอยู่บ้านหลังนี้นะ อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ย เรียบร้อย สวยพี่สวย แบบนี้ใครแอบอยู่ ด้านหน้ามีตัวอีกนะ ด้านบนเลยไอวอ เจ็บเจ็บดีเจ็บดี แล้วตรงนี้มีตัวอยู่ด้วยเมื่อกี้อ่ะ ที่โรนเห็นอ่ะ หรือว่าเป็นคนโดดใหม่ หรือเปล่า สวย โอ้โหเย้เจ็บจนตั้งไอวอลกันเลยทีเดียว โดด โอ้โห โอ้โห อะไรกันครับ คิวได้สามตัว เหลือสามสิบเอ็ดคนละ ไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหวนะ ได้แค่สามตัวเองเหรอ น้อยไป แล้วที่จะ airdrop ไปไหน สวย เก็บหนึ่ง หลายตัวเลย หลายตัวเลย เรียบร้อย มีตัวนะ
Dominating. Unstoppable.
เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว อยู่ไหนวะ ไปมาช่วยเพื่อนด้วย น่าไปชุบ ไปชุบ มันไปชุบ มันไปไปชุบ ชุบเพื่อน ชุบเพื่อนหรือ โดด ผู้สาวเรียบร้อย เจ็ดคิวไปดิ เมื่อกี้ยังบ่นว่ามีไม่มีคนคิวได้สามตัวอยู่เลยนะ ตอนนี้ได้เจ็ดคิวละ ถือว่าอุ่นใจมานิดนึง แล้วตัวไหนมันลงมาอีก ไม่น่าจะลงมาแถวนี้แล้วมั้ง หรือเปล่าไม่รู้นะ ปล่อยโดนไป สำรวจไป ไม่น่ามีละ ไหน จ๊ะเอ๋ นี่ เก็บไปก่อนหนึ่งตัว เออ สวย เก็บไปผู้สาวตัวที่สอง มีใครขึ้นมาอีกไหม มีตัวขึ้นบนวะ มีตัวโหดสลิงขึ้น เออ ติด โดนไปดิ แล้วผู้สาวอีกหรือเปล่า ใช่ โอ้แล้วผู้สาวเก็บไปอีกสามตัว ตอนนี้ก็สิบคิวแล้วเหลือสิบเก้าคนนะตอนนี้อ่ะ ไปไหน อุ้ยตายวงหน้า ตายวงหน้าหน้า เจ็บหน้า เจ็บหน้า เจ็บหน้าหน้า ไม่ปล่อยไปหรอก หรือว่าเราเราเข้าวงก่อนดีกว่านะ ดีดเข้าวงไป เออเออ โดนในตัวนี้เสร็จผม เรียบร้อย
Killing spree.
ตัวที่สิบเอ็ดมา เหลือสิบสองคน เรียโอ้ย ตายง่ายเกินพี่ชาย อุ้ย ฟื้นเฉยไอ้เหี้ย ตัวก็โคตรแรงอ่ะ อุ้ยขวามือก็มี ด้านหน้าก็มี น่าจะไม่เห็นผมนะ เหลือแปดคนสุดท้าย ยังไงผมจะได้ที่ที่เท่าไหร่กัน จะได้ที่เท่าไหร่กันเชียว เออ ขออนุญาต โอ้โห ดีนะ ไม่โดนซองเชี่ย จะมีตัวอีก โอ้โห ได้นะ ได้อยู่ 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 เรียบร้อยเฮีย บวกสามสิบเอ็ดครับผมสิบเอ็ดคิว โอเค เดี๋ยวลองไปชมเกมที่สองกันเลยครับผม let's go อื้อหือ ไอ้เชี่ย คนเต็มเลย ขอล้านสักตัววะ เรียบร้อยล้านมาหนึ่ง ล้านมาหนึ่ง อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บ โหด้านล่าง โดนหัวไป ด้านล่างเต็มเลยเชี่ย ใจเย็นนะรอให้เขายิงกันไปก่อนนะ เราไม่ต้องรีบรอให้เขายิงกันไปก่อน ให้เขายิงไปเหลือน้อยที่สุด น่าจะคนละตี้กันนะ ไม่รู้แหละ อัพเกราะชิวๆมามันถึงเวลาละ
ตรงนี้โต้ตอบได้
มันถึงเวลาต้องแจมละ มีตัว สวยเก็บหนึ่ง มีอีก โดนดิ ตั้งไอวอลไปดิ อุ้ยหนีหนีหนี ยังไง ถอยสักไกลด้วยนะถอยไปไกลเลยนะ ปาระเบิดไปหนึ่งเม็ด เม็ดที่สองเอาไป ไม่โดนเลยว่ะ เดี๋ยวเจอแม็กเซเว่นหน่อยละกัน ไม่ออกมาวะ น่าจะหนีไปแล้วหรือเปล่า ไม่ได้ยินเสียงละ ปล่อยโดนดูดี เออว่ะไม่เห็นเลยว่ะ แล้ววิ่งไวซะด้วยตัวนี้ โอ้โห หายไปในพริบตา
Triple kill.
เฮ้ยมีอีกตัว โอ้โห สองตัวว่ะยิงเจ็บโคตร มาดิมาดิ ถอยก่อนถอยก่อน มีสองตัวเลยว่ะ มาไหมดันมาไหม โอ้โหไม่โดนว่ะ อยู่ไกลเกินนะ เจ็บเจ็บเจ็บ ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับ อุ้ย แล้วสามตัวไม่ใช่สอง สามเลยแหละ เออ มันเห็นมีตัวนะที่ หรือเปล่าวะ ใช่ด้วยมีตัวนึง ขอญาตเลย เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง สวยพี่สวย
Quadra kill.
คิวที่สี่มาละ เหลือสามสิบสองคน เท่านั้น เกมนี้แม่งมีแต่ตึงๆว่ะ หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าคิดไปเอง มีตัวมา สวย ไม่ใช่หนึ่งนะ มีสองหรือเปล่า มีตัวเดียว ทำไมผมเมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนสองตัวเลยวะ นี่ไงตัวที่สอง โอ้โหนึกว่าหูตัวเองจะฝาดซะแล้ว นึกว่าหูตัวเองจะฝาดซะแล้ว มีอีก สวย เรียบร้อยฮะ มีตัว เก็บอีกหนึ่ง สี่คิวรวด พี่ขอละกัน โอ้โหมาถึงเก็บไปเลยสี่คิว เรียงกันมาทีละตัว เรียบร้อยครับผม ไปไหน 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 เรียบร้อย เดี๋ยวมีอีกนะ ดีดเข้าด้านหลัง ยังไงอุ้ย ไปแล้วจ้า ไอ้เชี่ยลงมาถึงสองตัว โอ้โหบ้าหรือเปล่า ตามมาเถอะ พี่วางกับดักไว้ละ อุ้ย แม่งเฮ้ย ใครวะน่ะเรียบร้อย แล้ววิ่ง slow motion วิ่งที่เดิม อุ้ย ด้านข้างมีอีก ไม่ใช่ คนเพิ่งลงหรือเปล่า ในวงอีกสามตัว สอยโดนไปก่อน โอ้โห เชี่ยสองตัว สองตัวเลย ไอหมีมา มาดิ มาดิ ถ้าไม่อยากตายมาดิ มาดิ อุ้ย ตึงว่ะ ตึงว่ะ มันเชิงตึงว่ะ เชิงตึงว่ะ ชิบหายละ ชิบหายละ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ เออ โอ้โหเหี้ย ไอวอผมหมด ไม่ได้ดูอะดิ เรียบร้อยครับผม สิบ kill damage ห้าพัน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยไปละ บ๊ายบาย เจอกันครับผม